ช่องสแครี ผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ประสบการณ์สยองเมื่อเจอกระสือในเมืองกรุง เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นนับว่านานหลายปีถ้าจะนับกันจริงๆ ก็คงราวๆ 30 กว่าปีก่อนคือสมัยนั้น ผมอยู่ประมาณป.5 กำลังอยู่วัยเด็กเลย แน่นอนว่ายังจำเหตุการณ์นี้ได้ไม่เคยลืมเลือน สมัยนั้นบ้านผมอยู่บริเวณระหว่างทางตลาดบางแคกับบางบอนครับ อยู่ช่วงเส้นถนนสุขาภิบาลภายในซอยสมัยนั้นมีแต่สวนทั้งนั้น ยังไม่ค่อยมีไฟบ้านหรือไฟถนนเจริญแบบทุกวันนี้ จำได้ว่าวันเกิดเหตุตรงกับวันที่ 1 มกราคม หรือวันปีใหม่นั่นเอง วันนั้นที่บ้านผมกับเพื่อนบ้านอีกหลายๆ คน ก็มาจัดงานปีใหม่กินกันง่ายๆที่ลานในบ้าน โดยซื้อลูกชิ้นย่างไก่ย่างต่างๆ นานามานั่งกินด้วยกัน พอเวลาล่วงเลยมาถึงประมาณ 2 ทุ่มก็เลิกกินกัน แต่ก็ยังมีพวกเด็กๆที่ยังวิ่งเล่นกันอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมร่วมเล่นอยู่ในวงนั้นด้วย ตอนนั้นเราเล่นแบบที่คนโบราณเขาเรียกชื่อกันแล้วโยนลูกปิงปองให้ตกพื้นกระเด้ง และอีกคนวิ่งไปรับอาจเล่นกันประมาณ 6-7 คน โดยผมนั้นถือว่าเด็กสุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้ครับ อายุเพิ่งจะ 10 ขวบ แล้วจังหวะที่โยนลูกปิงปองอีท่าไหนไม่ทราบ ลูกปิงปองเกิดกระเด้งจนข้ามกำแพงเข้าไปในที่ข้างๆ ซึ่งเป็นสวนร้างและแทบจะไม่มีใครเข้าไปเลย พอผมเห็นด้วยความเป็นเด็กก็รีบตามไปเอามือเกาะกำแพง เพื่อที่จะปีนขึ้นไปเก็บลูกปิงปองมา แต่พอปีนขึ้นไปสูงพอหัวพ้นขอบกำแพง ผมก็ถึงกับชะงักจนตาค้างอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นแน่ใจครับว่าตาไม่ฝาดแน่นอน คือผมสังเกตเห็นดวงไฟสีส้มๆหรี่ๆวูบๆเหมือนไฟจากแสงเทียนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าสว่างกว่า มันกำลังลอยอยู่ตรงยอดต้นมะพร้าว ซึ่งห่างจากจุดที่พวกผมเล่นกันอยู่น่าจะประมาณ 50 เมตร เห็นจะได้มั้งครับ เมื่อเห็นผมก็ชี้ไปให้พวกเพื่อนๆพี่ๆที่เล่นด้วยกันดู ทุกคนก็มองดูด้วยความแปลกใจว่านั่นคืออะไร จนสักพักก็มีพี่คนหนึ่งตะโกนขึ้นว่า นั่นมันกระสือหรือเปล่าวะ แล้วทุกคนก็เริ่มฉุกคิด แต่สายตาก็ยังมองไปที่แสงไฟด้วยความประหลาดใจในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แสงไฟนั้นมันวงเวียนอยู่บริเวณยอดต้นมะพร้าวประมาณ 1-2 นาที แล้วช่วงหนึ่งที่ไฟของมันสว่างวาบขึ้น ทีนี้ผมสังเกตเห็นเป็นหัวคนมีผมยาว รวมถึงไส้ซึ่งห้อยลงมาด้วย แน่ใจครับว่าเวลานั้นทุกคนล้วนเห็นกันหมด ผมยอมรับว่ากลัวมากขนาดว่ากลัวจนเผลอร้องไห้ออกมาเลย แล้วสักพักดวงไฟนั้นก็ค่อยๆลอยช้าๆ ก่อนจะวูบหายไปแถวดงมะพร้าวในสวน ซึ่งเวลานั้นมีผู้ใหญ่บางคนที่เห็นเหตุการณ์เช่นเดียวกับที่พวกเราเห็นด้วย โดยต่างคุยกันพร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่ากระสือที่เห็นนั้นน่าจะมาจากที่ไหนกัน ทำนองว่ากระสือตนนั้นจะเป็นใครในหมู่บ้านเราหรือเปล่าด้วย หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปได้ไม่นาน ก็มีผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกได้ 2 เดือน มาเล่าให้พ่อกับแม่ผมรวมถึงคนที่อยู่แถวๆบ้านฟังว่า ตัวเธอเองก็เห็นกระสือเหมือนกัน คือตอนนั้นขณะที่กำลังนั่งให้นมลูกอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้าน ปรากฏเห็นเป็นลำแสงสว่างวาบๆลอยผ่านมา พอเพ่งดูก็แน่ชัดว่าน่าจะเป็นกระสือ เวลานั้นเธอกลัวจนฉี่ราดตรงนั้นเลย เธอยังเล่าต่อว่าพอวันรุ่งขึ้นก็มาดูตรงบริเวณต้นมะพร้าวที่เห็นกระสือเมื่อวาน ซึ่งเห็นเป็นซากอะไรไม่รู้เน่าๆแถมมีกลิ่นเหม็นมากๆ เหมือนว่ากระสือเมื่อวานคงน่าจะมากินอะไร อย่างไรก็ตามข่าวคราวการพบเห็นกระสือช่วงนั้นจะลือกันอยู่พักหนึ่งเลย เล่นเอาพอตกดึกพวกเด็กๆ อย่างผมก็ไม่กล้าออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านอีกเลย หรือแม้กระทั่งพวกผู้ใหญ่ก็ต่างปิดประตูหน้าต่างเงียบกันไปหมด จนเวลาผ่านไปนานหลายเดือนทุกอย่าง จึงเริ่มกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติอีกครั้ง และนี่เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการพบเห็นกระสือในเมืองกรุง คือย่านฝั่งธนนี่เอง ซึ่งผมฟังดูก็แทบไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าในกรุงเทพก็มีคนเคยพบเห็นอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็พอเข้าใจได้ครับว่าในอดีตเมื่อ 30-40 ปีก่อน พื้นที่บริเวณบางแคบางบอนก็ยังไม่เจริญ และผู้คนคงไม่พลุกพล่านในแบบทุกวันนี้แน่นอนครับ สแครี่ผี ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ